สวัสดีครับ ผมนาย kittikorn boonyen รหัสนักศึกษา 67121340102 วันนี้ผมจะมาแนะนำวรรณกรรมสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น มีชื่อเรื่องว่า กาพย์เห่ชมเครื่องคาวหวานครับ ผู้แต่ง พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย มีพระนามเดิมว่าฉิม ทรงเป็นพระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช และสมเด็จพระอมรินทรามาตย์ ทรงพระราชสมภพเมื่อวันที่ 24 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2310 และได้อภิเษกสมรสกับเจ้าฟ้าหญิงบุญรอด ซึ่งเป็นที่มาของวรรณกรรมเรื่องนี้ครับ ฉันทลักษณ์ขึ้นต้นด้วยโคลงสี่สุภาพหนึ่งบท และตามด้วยกาพย์ยานี 11 ไม่จำกัดจำนวนบท โดยโคลงสี่สุภาพและกาพย์ยานี 11 นั้น บทแรกจะสัมพันธ์กัน แบ่งออกเป็น 5 ช่วง คือ บทเห่ชมเครื่องคาว บทเห่ชมผลไม้ บทเห่ชมเครื่องหวาน บทเห่ครวญเข้ากับงานนักขัตฤกษ์ และบทเห่เจ้าเซ็นครับ จุดประสงค์ในการแต่ง สันนิษฐานว่า ทรงพระราชนิพนธ์ขึ้นเพื่อชมสมเด็จพระศรีสุริเยนทราบรมราชินี หรือเจ้าฟ้าหญิงบุญรอด ด้วยทรงมีความสามารถเป็นเลิศในการปรุงเครื่องเสวย และใช้เพื่อเป็นบทเห่เรือประพาสส่วนพระองค์ เรื่องย่อ กาพย์เห่ชมเครื่องคาวหวาน กาพย์เห่ชมเครื่องคาวหวานนั้น กล่าวถึงลักษณะเด่นของอาหารไทยโบราณชนิดต่างๆ ซึ่งสะท้อนถึงความประณีตในวัฒนธรรมด้านอาหารของคนไทย โดยพระราชนิพนธ์เชื่อมโยงอาหารกับนางอันเป็นที่รักอย่างกลมกลืนแยบคาย ผู้อ่านจึงได้ความรู้เรื่องอาหารพร้อมกับความเพลิดเพลินจากบทประพันธ์ โดยปรากฏชื่ออาหารคาว อาหารหวาน และผลไม้ดังนี้ครับ อาหารคาวที่ปรากฏ แกงมัสมั่นไก่ยำใหญ่ ตับเหล็กลวก หมูแนม ก้อยกุ้ง แกงเทโพ แกงขม ข้าวหุง แกงคั่วหมูป่าใส่ระกำ พล่าเนื้อ ล่าเตียง หรุ่ม รังนก แกงไตปลา อาหารหวานที่ปรากฏ สังขยา ซ่าริม ลำเจียก มัสกอด ลุดตี่ ขนมจีบ ขนมเทียน ทองหยิบ ขนมผิง รังไร ทองหยอด จ่ามงกุฎ บัวลอย ช่อม่วง และฝอยทองครับ ผลไม้ที่ปรากฏ ผลชิด ลูกตาล ผลจาก มะปราง มะม่วง ลิ้นจี่ พลับ น้อยหน่า ผลเกต ทับทิม ทุเรียน ลางสาด เงาะ และสละครับ คุณค่าด้านเนื้อหา ให้ความรู้เกี่ยวกับวัฒนธรรมด้านอาหารการกินของคนไทยสมัยโบราณ กาพย์เห่ชมเครื่องคาวหวานนั้น สะท้อนให้เห็นถึงความละเอียดอ่อน ความพิถีพิถันในทุกขั้นตอนของการทำอาหาร ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบการจัดวาง สีสัน รูปลักษณ์ของอาหาร รวมทั้งผลไม้ชนิดต่างๆ โดยอาหารบางชนิดนั้นไม่ปรากฏแพร่หลายหรือไม่คุ้นชื่อในปัจจุบัน คุณค่าด้านวรรณศิลป์ การใช้โวหารเปรียบเทียบหรืออุปมาโวหาร ช่วยทำให้เกิดจินตภาพ รังนกนึ่งน่าซด โอชารสกว่าทั้งปวง นกพรากจากรังรวง เหมือนเรียมร้าง หางห้องหวน คือการเปรียบเทียบให้เห็น รังนกก็คือการที่นกต้องพรากจากรังไป ซึ่งก็เหมือนการที่ตัวพี่นั้นต้องพรากจากน้องไปเช่นเดียวกันนั่นเองครับ คุณค่าด้านสังคม สะท้อนให้เห็นสภาพบ้านเมืองในสมัยอดีต เช่น การติดต่อค้าขายกับชาวต่างชาติ ทำให้มีการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมอาหารการกิน ในเรื่องกล่าวถึงอาหารคาวอาหารหวานที่ไทยได้รับกรรมวิธีการทำมาจากต่างชาติ ดังตัวอย่าง ข้าวหุงปรุงอย่างเทศ รสพิเศษใส่ลูกเอ็น ใครหุงปรุงไม่เป็น เช่นเชิงมิตรประดิษฐ์ทำ คุณค่าด้านการนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน อาหารไทยเป็นเครื่องสื่อความรัก ความห่วงใย และความผูกพันของคนในครอบครัว เวลาเราปรุงอาหาร หากเราปรุงอย่างประณีตทุกจาน ก็จะทำให้คนในครอบครัวนั้นเห็นถึงความตั้งใจ ใส่ใจ ผ่านการลงมือทำ และรู้ว่าเรานั้นปรารถนาที่จะให้คนในครอบครัวได้รับคุณค่าทางโภชนาการที่ดี วรรคทองที่ประทับใจ เห็นรุม รุมทรวงเศร้า รุ่มรุ่มเร้า คือไฟฟอน เจ็บไกล โจรอาวรณ์ ร้อนรุมรุ่ม กลุ้มกลางทรวง